บ่ถือก
เอาใหม่ มือพระโส
อืม
ทำไมสีเสื้อมันไม่เหมือนกับชีวิตจริง
ส้มตำยังไม่เห็นนะครับมะละกอยังไม่เห็นครับ มาแล้วครับเบือบ
ตำหลาย
เบือบไม่ตำเยอะครับ
ย่านบ่มีครก
สองกำมือครับ รุ่นนี้ไม่ต้องชิมครับ
เฮ้ย
หมอไม่รับรักษาครับ ส้มตำปะโส
โอ้ยอย่าบอกมันจะสิหลายก็จะหัวขวน
ของใครอ่ะ ซื้อมาเหรอ
ดูกลิ่นมาแล้วครับมีกลิ่นมาแล้วครับ น่าอร่อยมากครับน้ำลายสอแล้วครับ
มันคือเป็นตาเผ็ดแท้
ปลาร้าหายไปไหนป้าน้อยนึงจ้ะ
ลืมใส่ผงนัวหรือเปล่า เพิ่มความนัวนะครับ
ฮะ
ใส่น้ำตาลน้อยนึงจ้ะ
ด้วยพี่ไม้นะครับ
เพราะปีใหม่มันหวาน
อะไรเนี่
ว่า
ย
อันนี้มันมันหวานในหันล่ะ
เผ็ดซะพิมพ์ตัวซะพิมพ์ตัวมันหวาน
ครับ ทิพรสโอ้โหจัดเข้าไปครับ
อืม อ๋อ
เชื่อเราได้อยู่
ตอนนี้
บ่ถามผู้จิ้มคนอื่นเลย
ยัวครับยัวครับยัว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 ครับส้มตำครับส้มตำครับอร่อย
คือคือส้มตำโจโจะเพิ่นเนาะ
ตัวนี้ได้จากพริกหัวเรือนะครับเผ็ดมากครับ
เอาแล้วทำไมไม่กินให้หมดพีท
บ่เห็นส้มเลยอยู่ซื่ออยู่
อร่อย
อืมบ่แสบจังใด
กุ้งก็แฮ่งบ่นัวคัก สิเข้มอยู่บ่จ๊ะ